สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ผอ.น้อยจะมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนี้นะคะ ค่ะ ก็มีท่านหนึ่งสอบถามเข้ามาค่ะ ท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ 8 พฤษภาคม 2508 สามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ไหม ค่ะ ไปขึ้นในช่วงไหน ค่ะ สำหรับท่านที่สอบถามมา 8 พฤษภาคม 2508 ท่านสามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วนะจ๊ะ ไปที่ไหน ไปที่ท้องถิ่น ท้องถิ่นก็คือ อบต. เทศบาล หรือสำนักงานเขต ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะ ค่ะ เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร เลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่ง บัญชีใดบัญชีหนึ่งที่บัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหว บัญชีที่มีการเคลื่อนไหวก็คือบัญชีที่ใช้เป็นปัจจุบันนะจ๊ะ มีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอนนะคะ ค่ะ บางเคสบางกรณีค่ะ เอาบัญชีโดนปิดค่ะ เอาเลขที่บัญชีมาให้พนักงานเจ้าหน้าที่ตอนที่ขึ้นทะเบียนลงทะเบียน บัญชีไม่มีการเคลื่อนไหว ถึงคราวที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ กรมบัญชีกลางโอนเงินไม่ได้ โอนเงินไม่สำเร็จค่ะ ก็เป็นเคสกรณีศึกษาเลยนะคะ ว่าถ้าจะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ บัญชีต้องมีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะ 8 พฤษภาคม 2508 ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลย ช่วงนี้ท้องถิ่นทุกแห่งค่ะ ท้องถิ่นทุกแห่งดำเนินการตามระเบียบใหม่ ระเบียบใหม่ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2566 ซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2508 ค่ะ ท่านสามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วค่ะ 59 ปีในปีงบประมาณนี้ ปีงบประมาณนี้ก็คือปีงบประมาณ 2567 เพื่อจะขอรับเบี้ยยังชีพในปีงบประมาณหน้า ปีงบประมาณหน้าก็คือปีงบประมาณ 2568 ท่านอายุ 60 ปีในช่วงไหนนะคะ ในเดือนไหน เดือนถัดไปท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ยกเว้นกรณีที่เกิดในวันที่ 1 ของเดือนนั้น ถ้าครบ 60 ปีในเดือนนั้นค่ะ ก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนนั้นเป็นต้นไปเลยนะคะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาค่ะ หรือท่านใดที่บอกว่าอายุครบ 60 ปี แล้วค่ะ ครบ 60 ปีแล้ว 60 ปีเลย 11 62 ค่ะ ถ้ายังไม่ขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ถ้าท่านมาในช่วงนี้ ถ้าท่านมาในช่วงนี้มาขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนี้ เดือนถัดไปท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกันเลยนะจ๊ะ สำหรับระเบียบใหม่นี้จะเอื้อประโยชน์ให้กับท่านที่ 60 ปีแล้วค่ะ 60 ปีแล้วมาขึ้นทะเบียนลงทะเบียนไม่ต้องรอรับในปีงบประมาณหน้า ปีงบประมาณนี้ค่ะ เดือนถัดไปท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะ หรือท่านใดที่จะสอบถาม ผอ.น้อยเพิ่มเติมค่ะ ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไม่ได้ด้วยตนเอง ใช้หนังสือมอบอำนาจนะจ๊ะ หนังสือมอบอำนาจจะขอตามหน่วยงานที่ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียน หรือจะโหลดจากอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะ เป็นใบมอบอำนาจทั่วไปค่ะ ลงนามผู้มอบอำนาจ ส่วนผู้ที่รับมอบอำนาจจะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุแทนท่านค่ะ ใครก็ได้ที่อยู่ทางบ้านที่สะดวกนะจ๊ะ ค่ะ ท่านก็ลงนามผู้มอบอำนาจในหนังสือมอบอำนาจ ส่งไปรษณีย์พร้อมเอกสารหลักฐาน สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาหน้าสมุดบัญชี ซึ่งเป็นของท่านเองนะจ๊ะ ของผู้มีสิทธิ์รับรองสำเนาถูกต้องทุกฉบับค่ะ ในส่วนของผู้รับมอบอำนาจค่ะ ก็นำเอกสารบัตรประจำตัวประชาชนไปที่หน่วยงานที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ใช้เวลาไม่นานค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมาค่ะ หรือท่านใดที่จะสอบถาม ผอ.น้อยเพิ่มเติม ส่งวันเดือนปีเกิดมานะจ๊ะ ค่ะ ส่งวันเดือนปีเกิดมา ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ